ถึงแม้หลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะมีการเล่นสงกรานต์สาดน้ำคล้ายๆของไทย แต่เว็บไซต์ของ CNN ยกให้ประเทศไทยเป็นชาติที่เล่นสาดน้ำได้อย่างยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก โดยตีพิมพ์บทความแนะนำวิธีเล่นสงกรานต์ในไทยให้ได้ทั้งความสนุกและปลอดภัย ข้อแรกใช้น้ำเย็นและสะอาดเท่านั้นนะคะ CNN บอกว่าการสาดน้ำกันในช่วงสงกรานต์ไม่ว่าจะใช้น้ำก๊อกหรือน้ำใส่ถัง ก็ควรใช้น้ำเย็นและสะอาดเท่านั้น ห้ามใช้น้ำร้อนค่ะ และถ้าใส่น้ำแข็งลงไปในถังก็ได้ แต่ว่าห้ามเอาน้ำแข็งมาปากัน ข้อสอง ใช้ปืนฉีดน้ำได้นะคะ แต่ว่าห้ามใช้สายยางพ่นน้ำหรือปืนฉีดน้ำแรงดันสูงก็ไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่าจะถูกเจ้าหน้าที่ริบและก็ปรับหนักอีกด้วยที่สำคัญอย่าฉีดน้ำใส่เบ้าตาของกันและกัน เพราะว่าอันตรายและอาจติดเชื้อได้ ข้อสาม ผู้หญิงต้องระมัดระวังตัวค่ะ เพราะว่าบางครั้งอาจมีคนเมาปะปนเข้ามาเล่นน้ำ แล้วก็ใช้มือลวนลามผู้หญิงได้ ข้อสี่ ใช้แป้งน้ำทาหน้าให้กันได้ เพราะว่าเหมือนเป็นการอวยพรให้ชีวิตชื่นมื่นในช่วงสงกรานต์ ข้อห้า แต่ก็ต้องระวังแป้งน้ำหรือดินสอพองอาจจะไม่สะอาดนะคะ หรือว่าบางครั้งคนที่เอาแป้งมาโปะหน้าเรา มือเขาอาจไม่สะอาด แล้วก็ทำให้หน้าของเรามีสิวขึ้นในภายหลังได้ ดังนั้นก็ควรมีขวดบรรจุน้ำสะอาดไปด้วย เพื่อล้างหน้าล้างตาไม่ให้มีคราบแป้งหลงเหลือ แต่ถ้าไม่อยากเล่นแป้ง CNN แนะนำให้ไปที่ถนนข้าวสารหรือว่าสีลมในกรุงเทพ เพราะว่าที่นั่นให้เล่นแต่น้ำไม่มีเล่นแป้งค่ะ ข้อหก แต่งตัวให้เหมาะสมกับการเล่นน้ำ ห้ามใส่ชุดขาวที่เห็นชั้นในได้อย่างชัดเจนเวลาโดนน้ำ ใส่ชุดว่ายน้ำไว้ข้างในแล้วใส่เสื้อยืดทับน่าจะเหมาะสมที่สุด ข้อเจ็ด อย่าใส่ยีนไปเล่นน้ำนะคะ เพราะว่าเมื่อโดนน้ำก็จะหนักมากทำให้ผู้ใส่อึดอัด แต่ถ้าคิดจะใส่ชุดบิกินี่ไปเล่นน้ำสงกรานต์เลยก็ไม่เหมาะอีกเหมือนกันค่ะ ใส่แค่เสื้อยืดกางเกงเล่นน้ำแล้วก็รองเท้าแตะจะเหมาะที่สุด ข้อแปด ควรใส่แว่นตากันน้ำไปด้วยนะคะ เพราะว่าบางครั้งน้ำที่ใช้เล่นไม่สะอาด อาจทำให้ตาติดเชื้อได้ ข้อเก้า ระวังทรัพย์สินมีค่าไม่ให้โดนน้ำ พวกมือถือและทรัพย์สินมีค่าอื่นๆ ให้ใส่ซองกันน้ำ แล้วซ่อนเอาไว้ในเสื้อยืด หรือว่ากระเป๋าเสื้อกระเป๋ากางเกง ที่มีกระดุมปิดอีกชั้นหนึ่ง ข้อสิบ ทาครีมกันแดดหรือว่าใส่หมวกไปด้วยค่ะ เพราะว่าอากาศในเมืองไทย ช่วงสงกรานต์ก็จะร้อนเป็นพิเศษทุกปี แตะ สี่สิบ องศาเซลเซียส และก็ให้ถือน้ำดื่มไปด้วยนะคะ เพราะว่าจะได้ดื่มน้ำทันทีที่อากาศร้อน ข้อสิบเอ็ด พกผ้าขนหนูไปด้วย เพราะว่าเมื่อเลิกเล่นสาดน้ำแล้วก็จะได้เอาผ้าขนหนูมาเช็ดตามเนื้อตัวให้แห้ง ก่อนจะเดินขึ้นรถไฟฟ้าหรือว่าเข้าโรงแรมต่อไปค่ะ CNN ยังตบท้ายว่าสงกรานต์ยังถือเป็นเทศกาลที่มักจะเกิดอุบัติเหตุรุนแรงบนท้องถนนในไทย อย่างเมื่อปีที่แล้วก็มีผู้เสียชีวิตไปกว่า สามร้อย คน บาดเจ็บไปกว่า สามพัน คน ในช่วง เจ็ด วันอันตรายของเทศกาลสงกรานต์ โดยเมาแล้วขับเป็นต้นเหตุถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ และอุบัติเหตุมักเกิดกับมอเตอร์ไซค์มากถึง เจ็ดสิบ เก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ขอให้ทุกคนเล่นน้ำกันอย่างปลอดภัยและมีสติช่วงสงกรานต์นี้นะคะ เกษินีสุวรรณชีวศิริ ทีมข่าวต่างประเทศ Spring News รายงาน